สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอกฎหมายเกี่ยวกับวิชาชีพด้านสุขภาพ พ.ร.บ.วิชาชีพการพยาบาลและการผดุงครรภ์ พุทธศักราช 2528 ประกาศใช้ครั้งแรก พุทธศักราช 2528 มีวัตถุประสงค์เพื่อควบคุมดูแลและส่งเสริมมาตรฐานการประกอบวิชาชีพการพยาบาลและการผดุงครรภ์ โดยจัดตั้งสภาการพยาบาลเป็นองค์กรกลางในการออกใบอนุญาตกำกับจรรยาบรรณและพัฒนาวิชาชีพให้มีคุณภาพและปลอดภัยต่อประชาชน ขอบเขตของการประกอบวิชาชีพการพยาบาลและการผดุงครรภ์ กฎหมายขณะนี้ยังไม่สอดคล้องกับความหมายที่แท้จริงทางวิชาการและบทบัญญัติอื่นบางประการยังไม่เหมาะสม ในกฎหมายก็มีการให้นิยามศัพท์ที่สำคัญเพื่อความเข้าใจตรงกัน เช่น คำว่าการพยาบาล เพื่อไม่ให้ความหมายของคำคลาดเคลื่อนค่ะ
เนื้อหาสาระของกฎหมาย เช่น การห้ามไม่ให้บุคคลใดประกอบวิชาชีพโดยไม่มีใบอนุญาตจากสภาการพยาบาล ห้ามบุคคลใดเปิดสถานบริการที่แสดงหรือสื่อว่าให้บริการทางพยาบาล หรือผดุงครรภ์โดยไม่มีใบอนุญาต ยกเว้นบุคคลที่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายอื่น ๆ เช่น แพทย์ ทันตแพทย์ เภสัชกร เป็นต้น หากผู้ใดฝ่าฝืนจะมีบทกำหนดโทษ เช่น ประกอบวิชาชีพโดยไม่มีใบอนุญาต ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ช่วงที่กฎหมายบังคับใช้ ก็จะมีบทเฉพาะกาลรองรับ เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องในการรับรองงาน เช่น ผู้ใดขึ้นทะเบียนและได้รับใบอนุญาต ให้ถือว่าผู้นั้นเป็นสมาชิกสามัญของสภาการพยาบาล ตามพระราชบัญญัตินี้ ผู้รักษาการตามกฎหมาย คือหน่วยงานที่มีหน้าที่ดูแล และผู้ลงนามคือผู้ที่มีอำนาจตามกฎหมายค่ะ ภาคผนวกหรือบัญชีแนบท้าย จะเป็นส่วนที่แนบเพิ่มเติม เช่น รายละเอียดอัตราค่าธรรมเนียมค่ะ เหตุผลในการตรากฎหมาย เพื่อปรับปรุงกฎหมายให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน และยกระดับมาตรฐานวิชาชีพ เพื่อปกป้องผู้รับบริการ และจัดตั้งองค์กรกลางในการกำกับดูแลค่ะ